บทสรุปตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม 1. ทุกฝ่ายเห็นพ้องตรงกันว่า ควรมีการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ให้ถูกสุขลักษณะ สะอาด และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาซื้อสินค้า โดยทางเทศบาลเมืองมหาสารคาม จะลงพื้นที่เพื่อเพิ่มประชาสัมพันธ์และชี้แจงรายละเอียดโครงการให้กับกลุ่มผู้ประกอบการในตลาดสดที่ได้รับผลกระทบ ให้ทราบและเข้าใจถึงความจำเป็น ในการดำเนินการโครงการ 2. ประเด็นการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามที่สำคัญคือ ระบบระบายน้ำ พื้นตลาด โครงสร้างที่ชำรุด รางน้ำ ติดตั้งระบบสาธารณูปโภค ห้องสุขา และตาข่ายปิดกันนก 3. เทศบาลเมืองสารคาม ชี้แจงว่าจำเป็นต้องปรับปรุงแท่นปูนขายของในตลาดให้ได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข โดยเปลี่ยนจาก การใช้แท่นปูนเป็นการใช้วัสดุสแตนเลสที่มีความปลอดภัยและรักษาความสะอาดได้ง่าย รวมถึงขยายทางเดินในตลาดให้กว้างขึ้นเป็น 2 เมตร 4. เทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมที่จะชี้แจงให้ตรวจสอบโครงการการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นวงเงินงบประมาณ 22.25 ล้านบาท โดยเป็นการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบ e-bidding ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานการจัดซื้อจัดจ้างของทางราชการ 5. เทศบาลเมืองมหาสารคาม ยืนยันว่าคู่สัญญาเดิมทุกรายจะมีสิทธิ์เข้าขายของในตลาดสดโดยไม่ต้องประมูล ซึ่งสัญญาเช่าเดิมจะหมดอายุในวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ประเด็นที่ยังมีความเห็นต่างก็คือ การแบ่งโซนปรับปรุงพื้นที่ โดยทางผู้ประกอบการประสงค์ที่จะให้แบ่งโซนปรับปรุง เพื่อลดผลกระทบในการเคลื่อนย้ายสินค้า และการจัดจำหน่ายสินค้าให้กับลูกค้าประจำให้น้อยที่สุด แต่ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามเล็งเห็นว่าหากแบ่งโซนการปรับปรุงระหว่าง ที่ผู้รับเหมาเข้าปรับปรุงอาจจะเกิดอันตราย ฝุ่นควัน หรือเศษวัสดุที่อันตรายต่อประชาชนที่มาใช้บริการในตลาดสด จึงจัดพื้นที่ตลาดสดชั่วคราว บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ให้ผู้ประกอบการไปจัดจำหน่ายสินค้า โดยงดเก็บค่าเช่า จะจัดเก็บเพียงแค่ค่าน้ำ ค่าไฟที่ใช้ตามจริง และจัดเก็บค่าจัดการขยะ 30 บาทต่อเดือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เทศบาลเมืองมหาสารคาม จะอำนวยความสะดวกเรื่องการขนย้ายสิ่งของให้ผู้ประกอบการอีกด้วย โดยทั้งสองฝ่ายจะร่วมพิจารณาหาแนวทางที่เหมาะสมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ บอย ธีรวัฒน์ พรรณะ ก้าวไกลมหาสารคาม ผู้รับสมัคร สส.